ไอ้แพท
เฮ้ยเป็นไร
ไอ้แพท
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แพทเป็นไรไอ้แพท ตื่นไอ้แพท
เฮ้ยเป็นไรเนี่ยเป็นไร
ลมแดดแน่เลยปูเอาไงดีอะ
ดูที่มันหายใจเปล่า เฮ้ยไม่หายใจว่ะ
เอา
เฮ้ยหัวใจวายไหมเนี่ย
สวยแล้ว เฮ้ยแพท
เฮ้ยสงสัยต้องทำ CPR ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูทำให้เฮ้ยเดี๋ยวทำไงวะ
ไม่เป็นไรเว้ยกูเพิ่งเรียนมา ขั้นตอนแรกเราต้องจัดท่าทางการนอนให้ถูกต้องก่อนเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บระหว่างการทำ CPR ขั้นตอนที่สอง ต้องเปิดทางเดินหายใจดูว่ามีอะไรอุดตันในปากหรือเปล่า เราทำการกดหน้าผากเชยคาง หน้า ของผู้ทำ CPR แนบกับหน้าของผู้ป่วย ดูทางเดินหายใจว่าหายใจหรือเปล่า สองหน้าอกสองหน้าอก จะเห็นว่าผู้ป่วยไม่หายใจนะครับต้องทำ CPR โดยการ ผายปอด เราต้องถอดเสื้อนอกออกก่อนเพื่อจะได้สังเกตง่ายว่าผู้ป่วยหายใจหรือเปล่า
ก็ได้ได้ได้ อ่ะ ไงต่อ
ต่อไปทำการผายปอด เอามือปิดจมูกเปิดปาก เป่าลมขณะเป่าลมดูหน้าอกของผู้ป่วยด้วยว่ามีลมเข้าหรือเปล่า เมื่อผายปอดแล้วยังไม่มีปฏิกิริยาการแสดงออกมาว่าผู้ป่วยหายใจแล้วเราต้องทำการปั๊มหัวใจโดยการวัด จากซี่โครงมาสองนิ้ว จากนั้น เอา เขาเรียกว่าส้นที่มือประกบไป ตั้งตัวตรงทำศอกเก้าสิบองศากดไปตรงๆสามสิบครั้ง ครับ หนึ่งสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสองและยังไม่ฟื้นเป่าลมต่ออีกสองครั้ง เสร็จแล้วเราจะปั๊มหัวใจต่อ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสองและสิบสามและสิบสี่ ฟื้นแล้ววะ
เฮ้ย
เป็นไรปะเนี่ย
แพท
มึงฟื้นแล้วเว้ย
ขอบคุณมากเลยที่ทำให้เราฟื้นขึ้นมาได้ ถ้าไม่มีพวกนายเนี่ยเราคงตายไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไร
เราต้องเรียนรู้ไว้เพื่อใช้ในสถานการณ์จริงแบบเวลาเจอ
ไปเล่นมาต่อ
ไป
มามาเล่นบาสต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
All this space I'm taking up, All the sound is breaking up.